นะลูกเมียอยู่บ้านสบายใจ นะครับเราทั้งหลาย ก็น่า นะวีระตัวนี้คือเป็น นะต้นแบบ
แม้ยากเย็นแค่ไหน ศรัทธาไม่เคยนายหนี
ทางด้าน จิตใจพระทหารกล้าจากสิบเอกพงศกร ซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่วัดศรีจุฬาแห่งนี้ นะครับเรา
จะได้นำตั้งเบญจมาภรณ์อุทัย ฉะเชิงเทรา ครับ
ได้และไม่ได้ทำที่ไหนทุกคน สามสามได้ สละชีพนะครับเพื่อชาติ
สิบเอก พงศกร นาคทองดี ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ
พิชัยพิชโยเป็นพระเลขานุการคณะอำเภอองครักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดงธานีพระอารามหลวงรูปที่สี่พระครูศรีวรนายกเจ้าคณะตำบลท่าช้างผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดงธานีพระหลวง
สังขารา อุปาทวยธรรมิโน
วิทยานิโยธเจ้าคณะอำเภอปากพลีเจ้าอาวาสวัดฝั่งคลองและรูปที่ห้าพระครูวิกรมอรรถกิจเจ้าคณะอำเภอองครักษ์เจ้าอาวาสวัดอารีราชพิจารณาผ้า บางสกุล
กองทหารเกียรติยศ เร็วเคารพ วีรชนทหารกล้า ตรงหน้า หลัง ปัญญา เอา มอบเงินพระราชทานให้กับครอบครัวผู้ยากจน เงินกองมอบเงินบริการสงเคราะห์กองทัพภาคที่หนึ่ง ครับในโอกาสนี้ สองด้านนะครับ ทั้งสองด้าน แม้ลมหายใจก็ยอมมี โลกอันเป็นที่สวรรค์ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า เราสักครู่นะครับเราสักครู่